กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็จะเป็นเวลาที่เราจะได้รู้แล้วนะครับว่าจังหวัดแรกในฤดูกาลใหม่ที่จะผ่านเข้าไปเป็นจังหวัดไหนระหว่างโคราชกับพัทลุงนะครับ
ครับ
มาดูคะแนนของน้องออยจากโคราชก่อนนะครับ
ฉันขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยทองนา ฉันคนบ้านป่าหน้าตาเหมือนโจร
มีคะแนนเต็มหนึ่งพันคะแนนนะครับ นำอยู่แล้วสิบห้า
เก้าร้อยยี่สิบคะแนน
เก้าร้อยยี่สิบคะแนนนะครับ
ก็ถือว่าปานกลาง
ปานกลางครับยังไม่สูงมาก
คะแนนที่น้องกายจะต้องทำให้ได้นะครับคือ เก้าร้อยสามสิบห้า คะแนนขึ้นไป
คนบางกอกยังร้องบอกว่า เพลงจังหวะมโนราเทงตุงเทงตุง
วันนี้นะครับจังหวัดที่จะได้เข้าไปลุ้นหนึ่งล้านจาก เอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย คือจังหวัดพัทลุงครับ
มีข่าวดีครับบริษัท JSL Global Media จำกัดมีการเปิดตัวโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่เลยนะครับค้นหาผู้มีความสามารถทั้งทางด้านการแสดงแล้วก็ศิลปะการต่อสู้รับทั้งชายและหญิงชิงเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทแถมมีโอกาสจะไปสู่วงการแสดงระดับโลกด้วยนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบสามกุมภาพันธ์ปีนี้นะครับ
สัปดาห์หน้านะครับเป็นการปะทะกันระหว่างนครศรีธรรมราชครับกับสกลนครติดตามชมกันได้วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้ากิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านห้ากับเงาเสียงสดใสรุ่งโพทอง
พี่ดวงดีครับพี่อย่าไปเผลอยืนริมถนนนะคะกลัวรถขยะเก็บไป
สาวงามพิจิตรนาพี่ทวนมอง ไอ้ หวังทอง
ดาบเดิมอะไรมาด้วยพี่ยังไง
ไม่มั่นใจกรรมการครับ
เหรอ
ไอ้ยาตอนนี้พวกเราไม่มั่นใจพี่แล้วครับ
สกลนครปะทะนครศรีธรรมราช
โอกาสดากลับมาหาพี่เถิดอย่าตะเลิดรีบหนีไป
ฝากเพลงลอยลมมาหาผู้หอบรักมาจ้องตาเสนอ
หลังละครจบ
ผมขอขอบคุณพี่ๆกองเชียร์และเทศบาลตำบลกุดจิกครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่แน่นอนครับ ผมจะกลับมาครับ
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวพัทลุงและชาวใต้ทุกคนครับ ขอบคุณครับ
ประสบความสำเร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการจัดงานแสดงดอกไม้นานาชาติครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ โรงแรมสวิตโฮเทลปาร์คไนเลอร์ โดยปีนี้ทางคณะกรรมการจัดงานได้รับรายได้จำนวนทั้งสิ้นถึง สี่ล้านสี่หมื่น บาท ซึ่งเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาทางบริษัท JSL Global Media จำกัด และประธานคณะกรรมการจัดงานแสดงดอกไม้ ก็ได้นำรายได้ทั้งหมดมอบให้กับ สาม องค์กรการกุศลหลัก อันได้แก่ สมาคมส่งเสริมการศึกษาในถิ่นทุรกันดารในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์และกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นอกจากนั้นยังได้สมทบทุนช่วยเหลือน้ำท่วมฉุกเฉินตามที่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จไปเป็นประธานอีกเป็นจำนวน สองแสน บาทด้วยครับ